4ประตูทรงสูงค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตเกียร์ออโต้6 สปีดค่ะ แต่งชุดแต่งแรปเตอร์แบบนี้นะคะ เป็นแรปเตอร์ที่เป็นฟอนต์ดำด้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งฟอนต์จะใหญ่กว่าแรปเตอร์ปกติหล่อมากๆเลยค่ะ ใส่เข้ากับ4ประตูสีขาวคันนี้นะคะ ราคา 984,000 บาทนะคะ เป็นรุ่นเกียร์ออโต้6 สปีด ทุกคนดูนี่ก่อนกิมมิกนะคะ ใส่ลาย signature แบบนี้คล้ายๆตัวแรปเตอร์ค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าคันนี้นะคะใส่เข้าไปกับตัวของงานแรปเตอร์พร้อมกับคิ้วล้อแรปเตอร์ค่ะ เรียกว่าคิ้วล้อ Next Gen Ranger Raptor แบบ 4 นิ้วนะคะ และใส่เข้ากับยางตัววิ่งนุ่มแบบนี้นะคะ พร้อมกับล้อออฟเซ็ตนะ 14 ค่ะ ก็คือล้นเบาๆนะคะ หุบเบาๆนะคะ แล้วก็ก้านวายสีดำด้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกิมมิคด้านข้างต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ คันนี้มีตัวราวบันไดเหยียบขึ้นแบบเสาะร่องเพื่อความสะดวกสบายใส่ตัวเบ้ารองมือเปิดครอบมือจับนะคะ แล้วก็คิ้วนะคะ คิ้วกันสาดแบบนี้ค่ะ ใส่เพื่อให้ไม่โดนน้ำฝนเวลาที่เปิดประตูนะคะ พร้อมกับตัวกิมมิคด้านท้ายเหมือนแรปเตอร์เลยทุกคนเป็นสีออก Equinox Bronze พร้อมกับสีดำนะคะทำลวดลายสติกเกอร์ มีคำว่าแรปเตอร์นะคะ คือดูไม่ออกเลยว่าคันนี้คือตัวสปอร์ตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเอาสปอร์ตมาแต่งเป็นแรปเตอร์ค่ะ แต่ยังมีกิมมิคของแรปเตอร์นะคะ หล่อมากๆเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าจะพามาดูตรงด้านหน้านะคะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของของเจ้าสปอร์ตนะแล้วก็แต่งทรงแรปเตอร์นะคะ ก็สามารถแจ้งทัดได้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะถ้าต้องขอลาไปแล้วนะคะ พร้อมกับจะโชว์ให้เห็นรถสวยๆสีขาวคันนี้นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 984,000 ค่ะ มีสีดำนะคะ สีเทาดำสีบรอนซ์นะคะ ทุกคนคะวันนี้ทัดลาไปแล้วค่ะ
ระบบความปลอดภัยของ Next Gen Sport คันนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยถึง 6 จุดกันเลย และมีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยอีกขั้นสุดคือ มีระบบป้องกันล้อล็อก ABS ด้วย ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติ Cruise Control ค่ะ ตั้งค่าขับความเร็วตามคันหน้าได้สบายๆเลยนะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP และการป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control มาให้เพียบพร้อมเลยค่ะ ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดทางลาดชัน HLA ระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ ROM ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Next Gen Sport คันนี้ มาในราคา 984,000 คุ้มๆ เหลือๆเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ